โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP นะครับผมและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในรายการ GM ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของที่จะเข้าเซิร์ฟไทยทั้งสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกของการเก็บ Booyah Pass ซีซั่น2นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่เราได้รีวิวกันไว้นั่นเองว่าแบบมันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับศูนย์ขั้นเนี่ยจะมีพิเศษเลยนะครับเป็นตัวละครซานติโน่นะครับซานติโน่เนี่ยมีการปรับนะครับมีการปรับ skill ตัวละครจากเซิร์ฟ Advance ที่เราได้รีวิวกันไปนั่นเองปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูของใหม่สำหรับสัปดาห์นี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีตารางกิจกรรมออกมานะครับทาง Official ที่มีการยืนยันแล้วนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมมีปืนทอมสันอสุราแผดเผานะครับในวันที่3ถึงวันที่5มีนาคมเลยนั่นเองนะครับอยู่กันยาวๆเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บตังค์มาสุ่มตัวปืนเก็บไว้นั่นเองนะครับแล้วค่อยไปอัพเลเวลที่หลังนะครับแล้วก็วันที่4นะครับจะมีเป็นแพ็คแฟชั่นหนุ่มฟอหล่อกระชากใจแล้วก็มีคาตานะวาเลนไทน์หรือว่าคาตานะหัวใจด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่6เนี่ยจะมีกล่องท่าเต้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวท่าเต้นหัวใจแตกท่าให้หัวใจท่าให้ดอกไม้ก็จะเข้ามาเป็นกล่องสุ่มราคา25 เพชรนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัว ทอมสันเนี่ยเราได้ดูกันไปแล้วนะครับผมว่ามันแบบมันมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับแถบชื่อสังหารนะครับโมเดลใหม่เอฟเฟกต์ปะทะนะครับผมอัปเกรดค่าสถานะเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนะครับโมเดลใหม่ปลดล็อก ability ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าเต้นก็มีประมาณนี้เลยนะครับที่จะเข้ามาในวันที่3นี้นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับก็จะเหลือเป็นตัว G18 แล้วก็ตัว AC80 นะครับที่เป็นปืนอัพที่ยังไม่เข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวช่องที่2นะครับที่เป็นแฟชั่นหนุ่มฟอกหล่อกระชากใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูชุดเซ็ตแยกชิ้นกันนะครับผมว่ามันจะเท่สักแค่ไหนมันเหมาะกับการเสียตังค์ของเราหรือเปล่าเนี่ย นี่เลยนะครับสำหรับเซตเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทรงผมเนี่ยหลายๆคนชอบมากๆเลยเพราะว่าเป็นทรงผมลากไซนะครับผมแล้วก็เป็นสีชมพูด้วยนะครับดูแบบน่ารักมากๆเลยนี่เวลาแบบแยกชิ้นนะครับใส่แยกก็จะเป็นแบบนี้เลยจะมีเอฟเฟกต์เป็นสัญลักษณ์เหมือนตราหัวใจเนี่ยอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่แบบหัวใจฟรุ้งฟริ้งนะดูแบบว่าเป็นโหดๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะแยกได้ตามนี้เลยนะครับ6ชิ้นมีลายหน้าให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของเซตผู้หญิงเนี่ยน่าจะยังไม่ได้มาพร้อมกับเซตผู้ชายนะครับเพราะว่ามันไม่มีในตารางกิจกรรมแต่ผมเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นชุดคู่กันแล้วมันก็น่ารักดีด้วยนะครับผมสำหรับสาวๆที่รอชุดวาเลนไทน์นั่นเองนะครับก็น่าจะมาแบบช่วงเวลาใกล้ๆกันนั่นแหละกับเซตผู้ชายนะครับผมเวลาแยกชิ้นก็จะเป็นตามนี้เลยชุดเซตผู้หญิงเนี่ยผมมองว่ามันน่ารักมากๆเลยนะครับนี่ก็มีประมาณนี้เลยในส่วนของตัวชุดเซตวาเลนไทน์ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมแต่ว่าของชายเนี่ยก็จะมาในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับพร้อมกับเจ้าตัวคาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับคาตานะ Sickly Sweet นะครับผมซึ่งเซต Sickly Sweet เนี่ยจะมีเป็นเคียวนะครับผมมีพาราฟอลด้วยนะครับผมนะแต่ว่าก็ยังไม่มาน่าจะยังไม่มานะครับนี่ก็มาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวคาตานะนะครับผมแล้วก็ตัวพาราฟอล Sickly Sweet เนี่ยไม่แน่อาจจะมาเป็นตัวตู้สุ่ม skin ปืนถัดไปด้วยก็เป็นได้นะครับผมนี่ก็มีประมาณนี้เลยในส่วนของตัวที่จะเข้ามาตามตารางกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ตัวท่าหัวใจแตกท่าให้หัวใจแล้วก็ท่าให้ดอกไม้เนี่ยน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูของสำหรับสัปดาห์หน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับน่าจะเห็นจากเจ้าตัวที่ผมถืออยู่แล้วนะครับผมเป็นไงเฟี้ยวไหมสัปดาห์หน้านะครับผมจะมีการเริ่มการ collab กับ Devil May Cry แล้วนะครับผมซึ่งที่เราให้มารีวิวเนี่ยก็จะมีเป็นท่าเปิดตัวตัวนี้นะครับผมโหแอนิเมชันเปิดตัวสังเกตนะครับว่ามีการคาดชื่อ Devil May Cry 5 ชัดเจนนะครับผมเป็นการแบบยิงแล้วก็ฟันดาบนะครับแล้วก็ยิงสุดท้ายเนี่ยเป็นการ slow นะครับเป็นการยิงออกมาจาก skin ปืน USP ที่เป็นการ collab กับ Devil May Cry ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเวลาแบบดูเต็มๆนั่นเองโอ้โหเป็นไงพื้นหลังดำแม่งอย่างสวยนะครับแล้วก็เวลากดเข้าโปรไฟล์นะครับผมก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยคือเข้ามา สัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับตัวท่าเปิดตัวตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลากดเข้าทีม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นไง นี่เลยนะครับ slow กระสุนอย่างเฟี้ยวนะครับเห็นแบบกระสุนแบบชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็ถัดไปนะครับนอกจากท่าเปิดตัวตัวนี้แล้วที่เขาฝากมารีวิวด้วยเนี่ยก็จะมีเป็น skin ปืนพกนะครับ USP เดี่ยวแล้วก็ USP คู่นะครับซึ่งค่าสถานะก็จะเหมือนกันเป็นอัตราในการยิง2นะครับความเร็ว reload 1แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป1นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันในโซนด้วยดีกว่าว่ามันเวลาแบบไม่มี skin กับมี skin เนี่ยมันจะเร็วช้าแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในโซนกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนฟรีสไตล์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเป็นปืนพกเดี่ยวก่อนดีกว่า USP เดี่ยวนะครับผมนี่เวลาถือนะครับเวลาถือในเกมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมมองว่าปืนมันน่าจะเป็น Desert ซะมากกว่านะเพราะว่ามันยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมลองแบบว่ากดตัวให้ดูก่อนดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นความไวในการยิงนะครับความไวในการยิง damage ต่อวินะครับผม87นะครับ damage ต่อวิ87นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวลองให้ดูนะครับประมาณ86 87นะครับจำไว้นะจำไว้เดี๋ยวเรามาลองดูเจ้าตัวปืนคู่กันด้วยนะครับผมนะ86 87นะเมื่อกี้จำไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ปืนคู่นะครับผมเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะในเกมหูเฟี้ยวมากครับข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งเงินนะฮะมา ปั๊บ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  damage ต่อวินาที 173 นะครับผมแล้วบวก reload ไวด้วยนะคือแบบสังเกตนะครับว่ามันจะ reload ไวมากๆนะฮะความต่อเนื่องในการยิงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับคือแบบต่อเนื่องจัดๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองตัวปืนที่ไม่มี skin กันด้วยนะครับว่าจะช้าลงเยอะแค่ไหนนะก็สำหรับ USP เดี่ยวนะครับผมจะลองกับ skin ปืนที่บวกลั่นหนึ่งนะครับที่แบบดีที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ damage ต่อวินะครับผมจาก 86 ก็จะเหลือ 70 กว่าเหลือ 76 ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือบวกลั่นหนึ่งแล้วนะครับผมนะอันนี้คือ skin ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับบวกลั่นหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเจ้าตัว USP คู่ให้ดูแล้วกันนะครับผมตัวตอนนี้เนี่ยคือไม่มี skin นะครับผมไม่มี skin นะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ต่อวินาทีกันนะครับผมว่าจะน้อยลงเยอะขึ้นแค่ไหนนะครับ damage ต่อวิอยู่ที่ 131 นะครับผมน้อยลงไปประมาณ 50 ประมาณนี้นะครับผมก็ลองเทียบให้ดูว่ามันดียังไงมันไม่ดียังไงนะครับผมแล้วก็ความต่อเนื่องในการยิงก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้บวก reload 1เหมือนกับเจ้าตัวที่มีการ collab กับ Devil May Cry นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สรุปแล้วนะครับผมก็ยิงเร็วขึ้นประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับตัวUSP นะครับผม USP collab กับ Devil May Cry นะครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่ของที่เขาฝากมารีวิวนะครับย้ำนะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เข้ามานะครับแต่เซต Devil May Cry เนี่ยมีอะไรบ้างผมได้ลงคลิปบอกไปให้แล้วนะครับผมสามารถไปย้อนดูกันได้เลยนะครับจะมีเป็นชุดเซต2ชุดนะครับผมชุดหนึ่งมีการแถมท่าแปลงร่างด้วยนะครับมีรถ มีอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเหมือนว่าจะมีแม็กซิบด้วยนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าที่ GM ฝากมารีวิวนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่หาเงินเติมทอมสันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมมาแจกตัวปืนทอมสันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมใครชอบแบบอยากรอแบบลุ้นรับเจ้าตัวทอมสันนะครับตัวปืนเวล1เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรู และตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับตัวละครซานติโน่นะครับตัวละครใหม่ที่ถูกลืมนะครับผมที่กว่ามันจะเข้ามาคือนานมากๆนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่า skill นะครับผมมีการแก้ไขนั่นเองนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเวลากดนะครับ skill มันจะไปข้างหน้านะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือ skill มันอยู่นิ่งเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกดกับอีกกลับเนี่ยปุ๊บมันก็จะหายกลับมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมคือมันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟ Advance นะครับที่ผมบอกว่าเวลา skill มันสไลด์ตกจากที่สูงแล้วเนี่ยมันจะไม่เสียเลือดนะครับผมแต่อันนี้คือ skill มันจะไม่สไลด์แล้วนะครับมันจะอยู่กับที่เลยนั่นเองนะครับผมนะคือเป็นอะไรที่แบบเสียดายมากๆนะครับผมนะใครที่จะซื้อก็ดูผมไว้แล้วกันนะครับผมว่า skill มันโดนแก้อะไรบ้างนั่นเอง